В лес приходит.
นะครับวันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม
Minecraft
ก๊อป Minecraft ชื่อว่า Minicraft นะครับ ซึ่งมีไม่ได้มีแค่สองคนแต่มีสามอีกคนหนึ่งโทรศัพท์ไปแล้วไม่รู้ วันนี้เราจะมาเล่น Minicraft 100 วันกันนะครับ เริ่มเลย ขอปรับมุมกล้องก่อน เป็นอย่างแรกที่เราต้องทำคือตัดไม้นะฮะ แม่ตัดไม้ก็ไปดำน้ำเล่น การตัดไม้นี้เป็นการตัดไม้ที่ยากลำบากเหลือเกิน
โอ้
อาจจะมีไอช่วงบางช่วงนะ เพราะเป็นไรไม่รู้ชอบไอ
เอ้ย หวัดด
นะครับ
ี
เราต้องไปครับ แล้วก็ครับ
เออ
เราต้องใช้ชีวิต แบบชาว Minecraft เราต้อง ใช้ชีวิตไปถึง100 วันให้ได้นะ
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นบักชูการ์เคนเลย
วันนี้วันที่0 นะ
เราจะ
ทุกๆคน
ทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe
แต่ก่ อนเราเริ่มอย่าลืมกดอะไร แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นแต่ก่อนที่
เราจะเล่นเอาจริงเอาจัง
ขอฝากกดติดตามกดแชร์และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าอยากกดดีแล้วก็กดไปนะเราไม่สนใจ นี่ครับอีกคนนึงนะนี่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย
ใช่ โทษทีเมื่อกี้โทรศัพท์ค้าง
เราจะเล่น
นี่คือคลิปแรกของเรา
คลิปละ 10 คลิปละ10 วัน
ใช่เราจะทำ100 วันนะครับ
บางคลิปก็จะไปเล่นต่างเกมครับ บางวันก็เล่น Roblox บางวันก็เล่น Free Fire ไม่ก็เล่น Minecraft จริง ที่โหลดมาจาก Google ซึ่งมันเป็น Minecraft เถื่อน เอาง่ายๆคือไม่ใช่ Minecraft จริงนั่นแหละ
Minecraft เถื่อน
ใช่ อันนี้เป็น กว่าจะหาเกมที่เล่นด้วยกันแบบ เกม Minecraft ที่เล่นด้วยกันแบบง่ายๆก็ ต้องใช้เวลาเป็นเดือน
ครับเป็นเดือน
ที่มาเล่นเกมกอล์ฟนะครับเพราะว่า
ไม่มีตังค์ซื้อ Minecraft จริงฮะ
ใช่ครับ
จะมี Minecraft 1.20.7
3นะเพราะไปโหลดมาจาก
3
Google อย่าว่ากันนะ คนไม่มีตังค์ซื้อเนาะ
ครับ
แต่บางคลิปเราอาจจะเล่นเอาฮานะทุกคน
เราควรสร้างบ้านแถวนี้นะ
ไม่ควรนะมีแม่มด
แม่มดแม่มดแม่มดเหรอ
มีแม่มดด้วยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยเกมแหลกโอ๊ยแหลก
บ้านมีแม่มดอะ
โอ้ผมเจอบ้านแม่มดด้วยแฮะ
อยู่ตรงนู้น
สงสัยต้องคราฟอุปกรณ์นิดนึง
อู้แอปเปิล มีใครจะเอาแอปเปิลไหมตรงนี้
เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนนะนี่ครับคนใส่เสื้อฟ้า แนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมอยู่ในแก๊ง3วันก็ใช่ครับ และผมชื่อเตอร์ครับ
ชื่อเลยครับ ขอชื่อเต็มสิครับพูดเต็มเต็มเลย ชื่อเต็ม
ชื่อพัตเตอร์ครับ
ไม่ต้องสนใจเสียงเพลงนะครับมา ไม่ต้องสนใจและนี่นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายอาเชียง
ชื่อเล่น
อ้าว
โอ้ชื่อเล่น
ชื่ออันติดครับแต
ส่วนผ่
ไปละ
มชื่ออุลตร้านะครับ คนใส่เสื้อสีแดงนี่อายุกี่ขวบแล้ววะ
7 7จะ 8
ปีนี้เขากี่โอเค7จะ8แล้วนะครับส่วนเสื้อฟ้าก็8จะ9แล้วผม11ขวบ สถานะตอนนี้โสดทั้ง3คน
โอ้ตกตรงเวลาจริงๆ
เราเล่นทุกเกม ถ้าอยากให้เล่นก็พี่คอมเมนต์ไม่ได้ว่าอยากให้เล่นเกมอะไรแต่บางเกมก็เล่นไม่ได้นะ
ใช้ขวานขุดใช้ขวานขุด เอ้ยช่วยด้วย
ต้องมีคนลง
ช่วยด้วย
ต้องมีคนไปขุดเหมืองด้วยนะ
เดี๋ยวที่ขุดเหมืองเองที่มี pickaxe
คนนี้เหรอ pickaxe ไปด้วยไปด้วย
ไป
เดี๋ยว ไปบุกทะลวงแบบไม่ทะลุแบบไม่หยุดยั้ง
ปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวไปพังบ้านแม่มดก่อน
ตอนนี้หิว
เราต้องฆ่าแม่มดก่อนเพราะมันจะ
ไปทะลวงบ้านแม่มดกัน อ้ายสีแดง
เป็นความปลอดภัยแก่เรา
สังกะสีสีเขียว
ลองเล่นเอาฮานะครับทุกคน ไม่ต้องสนใจอะไรมากลองเล่นเอาฮาเฉยๆ
เราเจอบ้านแม่มดแต่เราไม่เจอแม่มดสงสัยนี่คงไม่ใช่บ้านแม่มด
แต่น่าจะมี แต่มันก็เหมาะ
โอ้ เราเจอ แกะนะครับ
แต่ขึ้น
เราต้องเอาบล็อกมาต่อไง
ได้
ในเกมนี้มีอะไรแปลกประหลาดมากเลยนะครับก็คือหมูใส่หมวกเพชรนั่นเอง
นี่มัน Minecraft ปลอม นะครับ
ไม่
เพราะว่ามันคือ Minecraft ของปลอมนะทุกคน
ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับ ขออภัยล่วงหน้าครับ
ตอนนี้เรามีน้ำยาอะไรก็ไม่รู้
น้ำยาอะไร
มันเป็นน้ำยาพิษ
แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอตัวแม่มดเลยนะสงสัยน่าจะเป็นสไปเดอร์แมนปีนหลังคาบ้านอยู่
<laughs>
ไปเราไป
<laughs> ก็น่าจะใช่
ใช้ชีวิตแบบเรา กันเองต่อดีกว่า
ใช้ชีวิต แบบ คน ชาวไมน์คราฟนะทุกคน
เกมอาจจะกระตุกนิดนึงเพราะโทรศัพท์ไม่ค่อยดี
ใช่
แล้วว่าแต่ที่แล้ว วิ่งเร็วจังวะเหมือนซอมบี้เด็กเลย
เจออะไร
โอ้
เต้เจอซอมบี้เลย
ใช่
ทำไมมืดจังอะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่มันจะกลางคืนแล้ว
โอ้มัน ทำไม
แต่มันปรับเสียงปรับแสงได้ละ
ปรับได้ครับ
ปรับยังไง
ขอเวลาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจริงๆนะครับ ขอไปปรับแสงให้น้องก่อน
ซะเหลือเกิน
โอเคก็กลับมาแล้ว หลังจากที่ไปปรับแสงมา
เอ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
หมูใส่หมวกเพชร
เราต
น่าจะถึกน่าดู
้องรีบ
มานี่เลย
สร้างที่กำบังก่อนละ
ในนี้มีแต่หมูเหรอเนี่ย
เราต้องสร้าง
หมูใส่หมวกเพชรมานี่
ยังไม่ เห็นแกะสักตัวเลย
พี่ได้แกะแล้ว
เอง
เราต้อง
ไม่ดรอปเนื้อ
ย้ายโต๊ะค้ามาตรงนี้ เราต้องทำที่พักก่อน เราต้องขุดลงไป
ใช่นะครับ
แล้วก็เอาบล็อกต่อเอา ที่พักตอนแรกเราอาจจะไม่ดูดีเท่าไหร่
ไอ้ที่พักตอนหลังๆอ่ะก็ดูแย่นิดนึง
เพราะเราเป็นคนง่ายๆ
เราเป็นคนง่ายๆนะครับทุกคน
แท่งเขียว
บางสัตว์บางตัวหรือ
มีซอมบี้ชาวบ้านมาด้วยนะครับ
อะไรบางอย่างมันจะไม่เหมือน ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เกม Minecraft ไงล่ะ
ผมหิวมากเลย
มันคือ Minecraft ปลอมแต่
เราต้องระวังแถวนี้
มันเหมือนเดิมอ่ะ
เพราะแถวนี้ monster เยอะ
โอเค โคตรหิวเลยตอนนี้ วิ่งไม่ได้
ตอนนี้ผมหิวมาก
เย้
โอ้ย
ได้แอปเปิ้ล
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ก็หมู
แมงมุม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 
เมื่อกี้เห็นคุณสยามอย่าเพิ่มจ้องตามเชียว
วันนี้ศูนย์แล้วก็ไม่ทำอะไรมากเพราะ มันอันตรายมาก
พวกซอมบี้ออกไป ออกไป
โอ้โอ้เจอคุณสยาม
ชอบดูมา ช่วงนั้นเอ็นเดอร์แมนและคุณสยาม
บางครั้งอาจจะมีคำหยาบโผล่มาซึ่งผมก็ขอโทษในหน้าที่ด้วย เพราะมันไปตามอารมณ์จริงๆ มันหยุดไม่ได้ <coughs> ตอนนี้มีคนขุดเหมือง ขุดลงไปเรื่อยๆโอเคดีมาก
บล็อก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เตอร์เตอร์เตอร์เมื่อกี้ภาพเอ็กซเรย์ขุดไปตรงนี้เลยเตอร์ขุดไปตรงนี้มันจะมีเหล็กอยู่มันจะมีเหล็ก
อะไร ไม่ทำไมต้องวาง
เมื่อกี้เผลอวางครับโทษที ขุดไปเลยเจอเหล็ก
มีทอสไหมเนี่ยมีใครมีทอสไหมเนี่ย
พี่ว่า
ไม่มี
no no ไม่มีเลยเพราะยังไม่ได้ไปขุด
คุณลงไปใช่ไหม
ขุดตรง
เอ้ยนี่ไงเหล็ก ใครก็ได้วางทอสดิ
ตาเอ็กซเรย์
ขอขุดหิน
เราคงจะขุดเหมืองยาวเลย
เห็นลาวาไหมล่ะ เห็นไหม
เฮ้ยนี่ไงเราเจอเหล็กแล้ว เรายังขุดเหล็กไม่ได้อุ้ยน้ำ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 
น้ำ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 
อุดอุดน้ำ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  please
โอเคอุดน้ำแล้วอุดน้ำแล้ว
โอ้โหโต๊ะค้ามีแทบจะไม่เป็นโต๊ะค้าแล้วครับ
ตกก้าน้ำอีกแล้วเลย อุ๊ยอุ๊ย
มันมีน้
ข้างในมันเป็นห้องวะ
โต๊ะก้อนซุปไก่สัก
เอ้ยทำไมน้ำมันไม่หยุดไหลสักที
แอะ นั่นนะสิ
ยิงวางไม่
นั่นแหละคือปัญหา โอ้โหไม่เหมือนไมน์คราฟปกตินะเล่นยากขึ้นนะเนี่ย
โอ้
ำ
เอ้ยติดออกติดออก
เก็บ งบ ติ๊กจะขึ้นไป
เอ๊ะมีใคร
ปิด โอ้ตอนนี้น้ำทะลักน้ำทะลัก
ขึ้นคุณหินหรือยัง
เดี๋ยวตอนนี้น้ำทะลักแล้ว
ไม่นะ
เราต้องปิดตรงนั้นกัน ปิดกัน โอเค น้ำหายไปแล้ว
นี่ขุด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  นักขุดผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว แล้วไหนอะเหล็ก
โอ้น้ำอีกแล้วอ่ะ
เหล็กหายตัวอ้า
มันน้ำเพียบเลย
อ้า อ้า
ไปขึ้นมาเย็น
อ้า นั่นแหละ
ทำไมมันมีน้ำวะ
เดี๋ยวแล้วเหล็กอยู่ไหนวะ
เหล็กเหล็กอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเหล็กอยู่ตรงนี้เหล็กอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมีใครขุดหรือยัง
ลง ยังครับเอ้ย
น้ำ
เดี๋ยวฮีโร่เข้าไปอุดเหล็กเอ้ยเข้าไปอุดน้ำเอง
เขาไปอุดเหล็ก
<laughs> เข้าไปอุดเหล็ก อาย มันมาจากไหนอะน้ำอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ หายไปแล้ว
น่าจะมาจากตรงนี้แหละ
อุ้ยเจอแล้วเจอ
เจอ
ต้นสายปลายเหตุแล้ว
มาดู เอ้ยที่นี่มันโคตรมืดเลยนะ
มันมีบ่อน้ำอยู่ใกล้ๆแน่เลย
เอ้ยโคตรมืดเลย ขึ้นไปขึ้นไป
อ๋อบ่อน้ำตรงนี้ไงที่มันไหลเข้าไปในเหมืองเรา
บ่อน้ำที่ติ๊ดกับหนูเคยตกอะ
เออใช่
มันเป็นทางเข้าเหมืองลับของเราได้เลยนะเนี่ย
เราต้องอุดน้ำ
แต่พวกเรารำคาญไง้
เราต องอุดน้ำเราต้องอุดน้ำโทษ
เมื่อกี้หนูเห็นฟองอ่ะ
เราต้องอุดน้ำให้หมดเลยเราต้อง
มีดาบใช้ขวานตีมาดิมาดิ
เฮ้ยแต่ damage ของขวานเยอะกว่า
นี่ ขออาหารหน่อยเจ้าหมู นั่น
บางคลิปก็อาจจะไม่ถึง10 วันนะครับเพราะขี้เกียจ
<laughs>
ถ้าผมขี้เกียจก็อย่าว่านะ เพราะบางวันมันเหนื่อยจริง
บางวันก็อาจจะไม่ลง
ๆวันไหน
นะครับ
ใช่เพราะจะเป็นลงที่ TikTok ช่องชื่อโอเดกาด is my idol แล้วครับ เป็นคน ชีวิตติดฟุตบอล
ใช่ครับ แอป นั่นแหละ แบล็ค
ดำเข้ามาแล้ว
ไหนดำ ไหน ไหน
อุ้ยจะตายจะตาย no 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 ของตกลืมไปไม่ใช่มันไม่ใช่ไม้ค่ะ โอ้โหลืม <coughs> ลืมไปตาย
แต่มันก็ยากจริงๆนะครับเนี่ย
ลืมไปตายแล้วของตก
มันพิมพ์คำสั่งได้ไหมไม่รู้
ไม่ได้ ไมครับปลอมส่วนใหญ่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆคำสั่งแทบจะ พิมพ์ไม่ได้เลยนะ พิมพ์ไม่ได้เลยแหละ
มันพิมพ์ได้แค่คุยกันจากระยะไกล
ใช่ ตอนนี้หิวมาก สงสัยต้อง ตอนนี้ขุดได้ยัง
ได้แล้ว
เหล็กใช่ไหมโอเค
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย creeper ทำติ้งเหลือหัวใจเดียว
เราต้องหาท็อตก่อนเลย
เอ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก สวัสดีเจ้าเหล็ก เอาไปแบ่งกัน
ติ้งเหลือ แค่หัวใจเดียว
ตอนนี้เหลือ3หัวใจ
แล้วก็
หิวมากเดี๋ยวออกไปล่าสัตว์มาดีกว่า
อุ้ยเหล็กโคตรเยอะอะ
ติ๊บหิวสุดๆหิวจะเต็มหลอดอยู่แล้วน่ะ เดี๋ยวจะไปหาผ้า
โคตรมืดก็ต้องหาฐานนะครับจังหวะนี้
ติ๊บจำได้ติ๊บทำได้เปอร์
ไหน
มา
ดำน้ำเปิดไม่ระเบิดหรอก
แต่มันก็สร้าง damage ได้
มันไม่สร้าง
เอ้ย มันไม่ระเบิดพี่มันไม่ระเบิดพี่
ระเบิด เออ
โคตรเทพ
ติ้งเหลือหัวใจเดียว
จะ เช้าแล้วจะเข้าวันที่1แล้ว
จะเข้าวันที่หนึ่งแล้ว
หามาเล่น
ว่าแต่พี่อัดคลิปหรือยัง
อัดแล้ว
โอ้อัดแล้ว
อัดตั้งนานแล้ว
โอเค
โอ้มี creeper เป็นสไปเดอร์แมนอยู่บนบ้านแม่มดด้วย อันที่ออกไปหาอาหารกับแกะมานะ เดี๋ยวพวกเรารออยู่นี่
คุณสยาม
เมื่อกี้ที่เห็นเหมือนแม่มดแต่ไม่ใช่ มันที่ต้องปลากลัว
เอ้ยคุณสยามมานี่ดิ
ไม่มีสัตว์ให้พวกเรากินเลย เข้าสู่วันที่หนึ่ง
เดินผ่านคุณสยาม
อย่างลำบาก
คุณสยามลงน้ำ นั่นแหละ
กว่าจะเข้าวันที่หนึ่งได้ลำบากมาก
คุณสยาม คุณสยามโง่ตกน้ำไปอ่ะ
ไม่มีสัตว์ ไม่มีสัตว์เลยมีแต่
คุณสยามอยู่ไหน
monster นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ซอมบี้ติดไฟผมตาย
ของตกอะเด็ก
อันนี้ไม่ใช่แบบ hardcore นะทุกคน เข้าเลยเอาชีวิตรอดกันได้ตามปกติ
ติดไฟติดไฟ please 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 ผมติดไฟแล้ว ต้องขออภัยที่ภาพหายไปบางส่วน อันนี้คือค่ำคืนของวันที่หนึ่งนะ คือตอนนั้นภาพตัดไม่รู้ว่าเมมเต็มหรืออะไร ไม่รู้นะ
แม่มด
อยู่ตรงไหน
อยู่บ้านแม่มดอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ซึ่งต้องขอโทษในหน้าที่นี้ด้วย
เอ้ย ช่วยด้วยมันติ๊ดจะตายแล้ว มันติ๊ดจะตายแล้ว มันติ๊ดจะตายแล้วเหลือครึ่งหัวใจ
ติดอยู่ไหน ติดเกลตัน
ติด ระวัง
ติดไปนอน
ไปนอนไปนอน
ไปนอนกัน
ไปนอน ไปนอนก่อนไปนอนก่อนไม่มีตัวอะไรใกล้ๆไม่ขอเตียงเลย
มันติ๊ดขอเตียงกลาง
สวัสดีซอมบี้ชาวบ้าน นี่ ไม่มอง creeper
รีบนอนก่อนที่มันจะนอนไม่ได้
เอ้ยระเบิดไป นอน
นอนนอนเอานอน
เอาแย่งที่นอนเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนไป
นอนเตียงไหนก็นอนปุ๊บ
มันติ๊ดจองเตียงกลางนะ
โอเค
หัวใจที่ก็เหลือครึ่งเหมือนเดิม
เอ้ยช่วยด้วย
อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ วันที่
เด
มีเหล็ก ทำไมไม่เผาเหล็กให้อ่ะ ทำไมไม่เผาเหล็กให้นี่ ทำไม ใครไปทำอะไรเอนเดอร์แมนไว้อ่ะ
เจ้ายายแมงมุม มาดิมานี่ดิ
โอ้จะดังทำไมเนี่ย
ข้ามตาย
อันนี้เป็นวันที่สอง วันที่สอง
อาฮี
นี่เป็นไร
ตกจากที่สูงแต่
ผมว่า จะเปลี่ยนเป็น EP ละ5วันนะ เพราะ EP ละ10วัน เป็น EP ละ10วัน ภาพมันก็จะหายหลายครั้งมาก ผมเลยขอเปลี่ยนเป็น EP ละ5วันแล้วกันนะ
ก็จะหลาย EP
หมูใส่เกราะเพชร
เดี๋ยวพวกเราต้องหาออกที่โล่งๆ
บางที บอกไว้ก่อนนะเพราะเราไม่ได้เล่น100วันจริงๆ เราไม่ได้เล่น100วันจริงๆเราแค่มโนเองว่ามัน ถึงวันที่เท่าไหร่แล้ว แต่บางคลิปก็จะมีหลายวัน หลายวันแบบ โคตรๆเลยอ่ะแบบ มาหาหลายวันเลยอ่ะ บางวันที่ลงคลิปก็ไปรู้อะไรนึกคือก็ลงไปเลย บาง EP น่าจะหลายวันอยู่นะ EP แรกขอเป็น5วันก่อนนะ เพราะมันจะมีเรื่องของการตัดต่อด้วย
ว่าเป็นพิษ เป็นพิษ
ตัดต่ออะไรต่างๆ
2 วันแล้วนะคะ2 วันก็ดีใจนะครับ ดีใจมากเลย
โอ้โห หาหน่อย โอ้โหมีเหล็ก แน่นอน หาเหล็กหาเหล็กหาเหล็กแกะลูกวัวตัวดำ ไม่ดำหรอก ทุกคนออกเดินทางได้แล้ว
ออกเดินทางคืออะไร
ไปหาที่สร้างบ้านไปตรงนี้กว้างไปหาที่สร้างบ้าน
ไม่เราใช้ตรงนี้แหละ
โอเค มันกดตรงนี้ไม่ได้
กดทำไม จะกดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ต้องลองไปทำอะไร
ลงไปอุดน้ำ
เอ้ย มีบางอย่างตีนเตี้ยงลงมา
เจอกัน เออ สวยไปดิ
ใช้ขวานตี ยิงสักหน่อย
ภาพหายแล้ว ซึ่งเราต้องขออภัยที่ EP นี้บอกเลยว่า
มันสั้นมากๆเลยครับ
มันสั้นมาก แต่ก็ขออภัยด้วยเพราะ ภาพมันหายบ่อยมาก หายบ่อยจนต้องแก้ปัญหา โดยการที่
โอ้โห
EP โดยการที่ทำน้อยๆก็พอนะฮะ
ไม่เอาแบบนี้ โอ้ โอเคอย่างนั้น
โอ้โอ้จะจมน้ำ เราจะเป็น3วัน เราจะไม่เอาเยอะแล้ว แค่3วันก็พอ
ใครก็ได้ตีผมให้ตายแล้วผมเก็บของนี้พอ
ได้เลย เดี๋ยวทำให้ขอปลูกต้นไม้ก่อน
ไม่เดี๋ยวปลูกติดกัน
ทำไม
มันจะไม่โต
อะไร
ปลูกต้นไม้
กันไม่ได้
เออ ใช่ มันจะไม่โต มัน
เอาไว้อย่างนั้นก่อน
อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เว้ย แม่งเอ้ย เหลือครึ่งหัวใจชิบเป่งแล้วกู โอ้โห อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวว่านึงเช็คก่อนมีอะไร เอาเหมือนเดิม
ใครก็ได้ตีพี่ตายหน่อย ตีตายหน่อย ตีพี่ตายหน่อย อย่าเก็บของนะ
ไม่เก็บ ใยแมงมุมที่อยู่เนี่ย
Thank you thank you ว่าแต่เนื้อพี่เผาเสร็จยังวะ
เสร็จตั้งนานแล้วหรือว่าเสร็จเมื่อกี้วะ ขอชิคเก้น นะครับ
เผาไก่ต่อ
มันสีแตกแล้ว
แม่เราว่า ทีหลังจะโจมตีใครอะ บอกด้วย นิดนึง หรอจะตกใจเลย เก็บละเก็บละ
นี่แต่ว่ามันให้ความสว่างอยู่ใช่ไหม
ให้มันให้
นิดเดียว
มันให้ ไม่นิดเดียวแต่มันให้อ่ะ ให้เยอะอยู่แหละ
ตอนนั้น ขุด ตอนนั้นขุด ยังจำได้ไหมครับก่อน ขุด redstone เจอ เหล็ก ขุดเหล็กเจอทอง redstone เจอทอง ก็
เอ็กซเรย์ขึ้นอีกแล้ว เอ็กซเรย์เล็ก
ไม่ออก
What do you get up, get up, get up. เอ้ย
ไม่เมื่อกี้เราเอ็กซเรย์
ติดดูการ์ตูนอย่างเดียวเลยเหรอ เอ้ยติด เฮ้ยมันยังมีน้ำอยู่หรือ
เฮ้ย
ยังไม่ได้
เดี๋ยวทำไมตรงนี้มีน้ำอ่ะใครตักน้ำมา
ตรงไหน
เนี่ย อ๋อน้ำฝน เต็มแล้วน้ำเต็มแล้ว
น้ำฝนเหรอ
อ่า นั่นไบโอมโลกกว้างหรือเปล่า
เอ้ยหม้อนะติ๊กเอาน้ำฝนมาได้เยอะเลย
พี่ว่าน่าจะใช่นะ ไหน
เนี่ยน้ำฝน
เฮ้ยเตอร์ถังน้ำโอ้เตอร์ไม่ได้คราฟลืมไป เฮ้ยแต่พี่มีเหล็ก
เนี่ยถังน้ำที่เราใช้ประโยชน์
ถังน้ำถังน้ำ ทำน้ำ infinity กันค่ะ
นี่มันเริ่มมืดแล้ว นอนเลยถึงจะได้
เดี๋ยว เราต้องปิดคลิป วันพรุ่งนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งนอนดีกว่า ทำวันนี้ให้มันประโยชน์ก่อนแบบพี่ทำน้ำ infinity เสร็จก็นอนเลย
โอเค
เฮ้ยเรายังไม่มีท็อตเลย วางยัง
วันที่มีดาบ3 อัน ดาบเยอะมากเลย
โอเคนอนกัน
งั้นจะมีแต่ดาบ
ดาบดาบดาบ เก็บในกล่องก็ได้นะ ไม่มีใครมานอนกับพี่ หรือรู้ มีภาพจะหายอีกครั้ง
บาย
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่3มายืนรวมกันหน่อยมายืนรวมกันก่อนมายืนรวมกันก่อน มายืนรวมกันก่อน ตีมา วันนี้พวกเราก็ขอลาตัวขอลาตัวเอ้ย ขอตัวลาเอ้ยถูกแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ